สวัสดีครับพี่น้องนะผู้รวยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกับในรอบของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ จันทร์ ยี่สิบเจ็ด แนวทางทั้งสี่หน่อยและลาวจะเป็นยังไงนั้นมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันเนาะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดตกค่ำมาก็อย่าลืมครับลอยกระทงเนาะจันทร์ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับ วันขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด เนาะโอ้ เฮ้ยเดือน สิบสอง สิใช่ไหม อืมเดือน สิบสอง ลอยกระทงเนาะอืมใช่ใช่เดือนไทยอ้าว วันเพ็ญเนาะวันนี้ก็วันพระใหญ่นะครับอ่ะ อย่าลืมนะครับแนวทางวันพระใหญ่สายมูเตรูก็น่าจะรู้ดีเนาะเลขวันพระใหญ่อะไรวิ่งอะไรเดินอ่ะ มาสรุปแนวทางของวันอาทิตย์ครับ ก่อนอื่นจั่วมาเลยครับเปิดหัวมาก็ต้องกราบขออภัยงามๆเลยครับเสาร์อาทิตย์ ไม่ค่อย ไม่ค่อยผ่านเลยครับช่วงนี้เสาร์อาทิตย์แอดตือมากเลย ก็ต้องบอกยอมรับตามตรงเลยว่าตรือตือครับตือคือทื่อสมองทื่อไปเลย อูวันอาทิตย์ฮะเจาะไม่โดนเลย มันโอกาสที่มันจะเกลี้ยงขนาดนี้มันมีน้อยมากสำหรับแอดมิน ห้าหก ปีที่ผ่านมาไม่เคยเจอแบบนี้เนาะ ก็ต้องกราบงามๆขออภัยพี่น้องทุกคนครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ถ้าไม่มี หกสาม เจาะ หก ถ้าไม่ไม่เจาะ หกสาม ไว้เนี่ยหลุดไปเลยแล้วก็แต่นี่ก็ถือว่าหลุดแหละเนาะเพราะมันไม่ได้มาตรง มันมาชุดเจาะจริงๆก็ของเรามันสูตรเจาะเนาะแต่ว่าให้เด็ดให้อะไรด้วยอะไรเงี้ยนะครับอืม แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องก็ต้องกราบงามๆขออภัยเนาะเลือกตามแต่รอบที่ชอบนะเลือกตามแต่วันที่ใช่ละกัน อ้าว มาหกสามตัวเดียวเนาะกราบขออภัยครับไป แก้มือกันใหม่วันจันทร์ครับ ไปกันต่อครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับแนวทางฮานอยมัดรวมเนาะ สุดจบเพียงแค่สี่หน่อยแล้วก็ สาวลาวฝั่งโขงเนาะตำลาวสาวฝั่งโขงครับ ไม่ยืดเยอะครับไม่เสียเวลาจะได้นำไปใช้งานได้ทันเนาะ เฉพาะกิจครับ สี่สิบสอง พิเศษ เก้าสิบหก ปกติ แปดสิบ วี ไอ พี สิบเก้า นะครับ เมื่อวานนี้เรียบเป็นหน้ากลองเลยต้องกราบขออภัยจริงๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลุดจริงๆเมื่อวานนี้เนาะ แม่มี หกสาม มาค้ำคอไปชุดเดียวเนาะให้ไว้ที่พิเศษ นอกนั้นกระจาย มนต์เสน่ห์ฮานอยครับมีเข้ามีออกมีเข้ามีหลุดเนาะ แนวทางแอดมินก็เสาร์อาทิตย์นี่แย่ๆอยู่เหมือนกันหลายสัปดาห์มาแล้วเนาะก็ต้อง สังเกตกันด้วย เอฟ ซี ที่ติดตามประจำจะสังเกตเนาะเสาร์อาทิตย์แนวทางค่อนข้างจะแกว่งมากๆเนาะ นอกตารางครับ สองศูนย์หกเจ็ดนะครับนอกตารางเด่นวันจันทร์ครับสองศูนย์หกเจ็ดเด้อ สายเบิ้ลก็ สี่สี่หนึ่งหนึ่งครับสำหรับสี่หน่อยเนาะนำไปที่ลาวด้วยนะ อย่าลืมนำไปลาวด้วย อ้าวนอกตารางติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเด้อสี่นอยนะนำไปใช้งานได้เลยครับตรงรอบไปก่อนค่อยสลับรอบเจาะเด้ออ้าวไป สองทุ่มสาวฝั่งของเราพนาครับวันนี้ลอยกระทงเสร็จเรามาตำลาวกันครับ เด่นสองเด่นหนึ่งครับวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดเนาะสายเบิ้ลก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะครับ อ้าวเจาะให้เด่นให้หมดแล้วนะครับชุดฟันก็มีเนาะ วันนี้ บอกตรงๆแอดลังเลใจยังไงไม่รู้เนาะอ่าสังเกตได้จากปากกาสีน้ำเงินนะ มีการลังเลใจเกิดขึ้นวันนี้ก็ต้องถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยครับ ถ้าพลาดก็เพราะความลังเลของแอดนี่แหละเนาะ แต่ยังไงก็ขอให้ ลาวเนี่ยค้ำจุนเราไปจนถึงสิ้นปีเนาะพี่น้องจะได้มีกำลังใจมีค่าน้ำมูกน้ำมันกลับบ้านกันเนาะอ้าว ฝากก็เป็นแนวทางครับสำหรับตำลาว วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับสี่นอยเช่นกันครับขอให้ให้ปังขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับ ดูแนวทางแล้วฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้มินนำเดอร์ใน YouTube ก็ดีนะครับ จะได้มีแนวทางแบ่งปันอย่างนี้ตลอดไปครับขอให้ให้ปังสวัสดีครับ